Hello, good morning, student in ประถม four. Welcome to English class. สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ วันนี้มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับในวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อ Healthy Lifestyle. Healthy Lifestyle. Healthy ก็คือการมีสุขภาพดี Lifestyle ก็คือการดำเนินชีวิต Healthy Lifestyle ก็คือการดำเนินชีวิตแบบมีสุขภาพดีอ่ะถ้าเราจะมีสุขภาพดี เราจะดำเนินชีวิตกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะนักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ egg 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 ไข่ คำที่สอง chocolate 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 ช็อกโกแลต คำที่สาม milk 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 นม คำที่สี่ sweets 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 ขนมหวาน คำที่ห้า apple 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 แอปเปิ้ล คำที่หก vegetables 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 ผัก คำที่เจ็ด biscuits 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 ขนมปังกรอบ คำที่แปด watermelon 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 แตงโม คำที่เก้า fast food fast food fast food อาหารจานด่วน และคำที่สิบคำสุดท้ายนะคะ sugary drink sugary drink หรือ soft drink soft drink คำว่า sugary drink ก็คือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล และ soft drink ก็เครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมนั่นเอง ค่ะ จากคำศัพท์ที่ครูให้ไปเมื่อสักครู่นะคะ มีทั้งอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูในรูปนี้นะคะ ทางซ้ายมือเขาบอกว่า good for you good for you แปลว่า ดีสำหรับเธอ และทางขวามือเขาบอกว่า bad for you bad for you ก็คือไม่ดีสำหรับเธออ่ะนักเรียนลองดูนะคะ อาหารที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ที่ครูให้คำศัพท์ไป อันไหนที่ดีสำหรับนักเรียน และอันไหนที่ไม่ดีสำหรับนักเรียนนะคะ ค่ะนักเรียนเอาใบงานขึ้นมาเปิดหน้า สิบเอ็ด นะคะ เรื่อง Healthy Lifestyle เอาคำสั่งให้นักเรียนดูรูปภาพ แล้วเขียนคำศัพท์ลงในช่องให้ถูกต้องนะคะเอาในช่องครูมีให้คือ good for you ก็คือดีสำหรับเธอ และอีกช่องหนึ่งก็คือ bad for you ก็คือไม่ดีสำหรับเธออ่านักเรียนดูคำศัพท์ด้านล่างนะคะ ครูให้มา สิบ คำ นักเรียนลองดูนะคะว่าอาหารชนิดไหนดีต่อสุขภาพ นักเรียนก็เขียนทางซ้ายมือนะคะ good for you แต่อาหารชนิดไหนที่ไม่ดีต่อสุขภาพ นักเรียนก็เขียนทางช่องทางขวามือนะคะ bad for you อ่าทั้งหมดมี สิบ คำด้วยกัน ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้า See you again next time. Goodbye.